คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม รัฐบาลลิงแก้แห ชี้แจงก็เหมือนไม่ชี้แจง ผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.คงจะหน้าเขียวไปตามๆกัน เพราะถูกรัฐบาลบีบให้ร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต วงเงินที่รัฐบาลล้วงมาคือ 172,300 ล้านบาท คำชี้แจงของธกส.เมื่อคืนวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาจึงไม่มีความชัดเจนใดๆ กลับยิ่งประจานรัฐบาลหนักกว่าเดิม ธกส.เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ มีวัตถุประสงค์ในการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร หรือสหกรณ์การเกษตร ภายใต้กรอบพรบ.ธกส.โครงการต่างๆของรัฐบาลที่ผ่านมาธกส.ได้เข้าไปสนับสนุนทั้งในมิติของการให้สินเชื่อและเป็นแหล่งทุนในการดำเนินการ โดยธกส.ยังคงสามารถบริหารสภาพคล่องและความแข็งแรงให้เป็นไปตามมาตรฐานสถาบันการเงิน โครงการดิจิทัลวอลเล็ตตามที่ได้มีการแถลงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งในโครงการของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องในมิติของเกษตรกรผู้รับที่ธกส.อยู่ระหว่างการประสานงานในรายละเอียดที่จะดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมายและการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสม คำชี้แจงออกมาลักษณะนี้แสดงว่ารัฐบาลเพิ่งจะเคาะกันว่าต้องล้วงเงินธกส.มาใช้จากนั้นแถลงในวันที่ 10 เมษายนโดยที่ธกส.เองเพิ่งรู้ในวันนั้นหรืออาจรู้ล่วงหน้าไม่กี่วัน หากมีการประสานงานมีการพูดคุยระหว่างรัฐบาลกับธกส.จนได้ข้อสรุปแล้วไม่ว่าที่มาของเงินข้อกฎหมายการชี้แจงของธกส.จะเป็นอีกแบบ แต่นี่ธกส.ชี้แจงสถานะชัดเจนว่าอยู่ระหว่างการประสานงานในรายละเอียดที่จะดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมายและการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมฉะนั้นสรุปได้ว่าธกส.ถูกบีบคอให้ทำ ในแง่กฎหมายผู้บริหารธกส.น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรพ.ศ. 2509 หมวด 2 เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การดำเนินงานของธกส.ที่ระบุไว้ในมาตรา 9 นั้นมีอะไรบ้างสามารถนำเงินของธนาคารมาร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้หรือไม่ ระวังคุก วันนี้ธกส.เองยังไม่รู้ว่าในแง่กฎหมายทำได้หรือไม่แต่ในคำแถลงของธกส.ดูเหมือนจะปกป้องตัวเองอยู่ไม่น้อยเพราะย้ำในมิติของเกษตรกร มาตรา 3 ในพระราชบัญญัติธกส.บัญญัติไว้ดังนี้เกษตรกรหมายความว่าผู้ประกอบอาชีพในการทำนาการทำไร่การทำสวนการเลี้ยงสัตว์การประมงการเลี้ยงไหมและสาวไหมการทำนาเกลือการปลูกกล้วยไม้หรือไม้ดอกการปลูกไม้สนการปลูกสวนป่าการเลี้ยงผึ้งการเลี้ยงครั่งการเพาะเห็ดหรืออาชีพเกษตรกรอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนดโดยให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา และให้หมายความรวมถึงเกษตรกรตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กลุ่มเกษตรกรหมายความว่าเกษตรกรซึ่งรวมกันเป็นกลุ่มโดยมีกฎหมายรองรับให้เป็นนิติบุคคลและมีวัตถุประสงค์ดำเนินการทางธุรกิจเพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพของเกษตรกร สหกรณ์การเกษตรหมายความว่าสหกรณ์ที่ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมดเป็นเกษตรกรและได้จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์กับให้หมายความรวมถึงสหกรณ์ดังกล่าวที่ได้รวมกันเป็นชุมนุมสหกรณ์ตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ ที่เห็นละเอียดยิบก็เพราะกฎหมายฉบับนี้มีการแก้ไขมาเป็นระยะอย่างต่อเนื่องเช่นปี 2535 เนื่องจากฉบับปี 2509 กำหนดความหมายของคำว่าเกษตรกรและวัตถุประสงค์ของธนาคารไว้ค่อนข้างจะจำกัดโดยเกษตรกรนั้นหมายความเฉพาะผู้ประกอบอาชีพการเกษตรโดยตรงและให้เกษตรกรกู้เงินได้เฉพาะเพื่อการประกอบอาชีพการเกษตรเท่านั้น อีกทั้งเงินทุนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรตามที่กำหนดไว้นั้นในขณะนี้มีจำนวนไม่เพียงพอทำให้ความช่วยเหลือในการประกอบอาชีพของเกษตรกรอยู่ในวงจำกัดสมควรที่จะขยายความหมายของคำว่าเกษตรกร ให้รวมถึงเกษตรกรตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและขยายวัตถุประสงค์ของธนาคารตามพระราชบัญญัตินี้ให้กว้างขึ้นให้เกษตรกรสามารถกู้เงินไปเพื่อการประกอบอาชีพอย่างอื่นที่เกี่ยวเนื่องในการเกษตร เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้แก่ครอบครัวได้ด้วย และแก้ไขในเรื่องการเพิ่มทุนเรือนหุ้นของธนาคารเพื่อให้ธนาคารสามารถให้ความช่วยเหลือในด้านการให้สินเชื่อแก่เกษตรกรได้มากขึ้น ฉะนั้นเมื่อรัฐบาลโยนมาที่ธกส.ความหมายของเกษตรกรจึงต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติธกส.เท่านั้นรัฐบาลจะไปมโนเพิ่มจำนวนเกษตรกรไม่ได้ จำนวนเงิน 172,300 ล้านบาทที่รัฐบาลโยนให้ธกส.รับผิดชอบมาจากฐานอะไร หากคำนวณจากการแจกต่อหัวหัวละ 10,000 บาทก็เท่ากับว่ามีเกษตรกรตามพระราชบัญญัติธกส.จำนวน 17.23 ล้านคน ข้อมูลสำมะโนการเกษตรพ.ศ. 2566 พบว่าประเทศไทยมีเกษตรกรที่เป็นผู้ถือครองทำการเกษตรจำนวน 8.7 ล้านราย ตกลงจะใช้ตัวเลขไหน นั่นคือเรื่องจำนวนเกษตรกร ขณะที่วิธีการแจกยิ่งมีความซับซ้อนเข้าไปใหญ่ พระราชบัญญัติธกส.กล่าวถึงการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกร ซึ่งก็คือการให้กู้ดอกเบี้ยต่ำไม่มีมาตราไหนที่บอกว่าให้แจกและที่ผ่านมาธกส.ก็ไม่เคยแจกเงินเกษตรกร ใกล้เคียงที่สุดคือยกหนี้ปลดหนี้ให้กรณีมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินเช่นกรณีเกษตรกรที่กู้เงินธกส.ไปทำงานที่อิสราเอลแต่ไม่ใช่นำเงินของธนาคารไปแจกเกษตรกรในวงกว้างถึง 17 ล้านคนเพื่อสนองนโยบายพรรคการเมือง เงินจำนวน 172,300 ล้านบาทนี้ ธ.ก.ส.จะเป็นผู้แจกให้เกษตรกรที่บอกว่ามี 17 ล้านคนเอง หรือโอนเงินทั้งหมดไปให้รัฐบาล แล้วแปลงเป็นเงินดิจิทัล โดยรัฐบาลจะเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด ก็เท่ากับธ.ก.ส.ปล่อยกู้ให้รัฐบาล ไม่ใช่ยืมตามที่พูดกัน มีคำถามว่าแล้วทำไมนโยบายจำนำข้าว รัฐบาลถึงใช้เงินธ.ก.ส.ได้ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าจำนำข้าว มันเกี่ยวกับเกษตรกร ฉะนั้นหากรัฐบาลดึงดันจะเอาให้ได้ ก็มีวิธีอยู่เหมือนกัน แค่เปลี่ยนชื่อนโยบายเสียใหม่ ยกหนี้ผ่านเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อเกษตรกรผู้ยากไร้ในยามวิกฤต หัวละ 10,000 บาท คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม